เราใช้เวลาอีกสักสิบนาทีนะคะ เรียนถามทุกท่านค่ะว่าสิบนาทีต่อจากนี้เรารู้สึกว่ามันนานไหมคะ ไม่นานจริงๆหรอคะ แต่สำหรับผู้พูดแล้วอะนานนะคะ คือพอเริ่มหิวแล้ว ประเด็นก็คืออย่างนี้ค่ะ จะชวนคิดว่า กฎหมายสุขภาพจิตแต่ละฉบับอะค่ะที่ออกมา ท่านคิดว่ามันใช้เวลานานเท่าไหร่ กว่าจะสำเร็จ ตั้งแต่ร่างคุยกันไป สาระก็คือเถียงกันไปบางคำอะค่ะ ใช้เวลาแบบสามวันกว่าจะได้ ให้ทายค่ะ พระราชบัญญัติสุขภาพจิต พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับแรก เราใช้เวลาร่างรวมไปถึงบังคับใช้เนี่ยกี่ปี ห้าปี สิบปีค่ะ สิบปี ฉบับที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใช้เวลา หก ปีด้วยกัน ซึ่งกำลังจะนำเรียนทุกท่านค่ะว่ามันมีความสำคัญ มันถึงได้อยู่ขั้นตอนสุดท้ายนี้ที่เราจะต้องมาใช้ร่วมกัน คือยิ่งกฎหมายนะคะ กฎหมายที่ดีก็คือกฎหมายที่มีการมีส่วนร่วมจากทุกคนในการใช้นะคะ ดังนั้นคือขอก่อนจะเล่าไปในรายละเอียดของกฎหมายนะคะ เรียนทุกท่านให้ย้อนกลับไปตอนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ยี่สิบปีก่อนค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับ ยี่สิบ ปีก่อนคะ ตอนนั้นเนี่ย มีหน้าหนังสือพิมพ์ ตอนนั้นใช้หนังสือพิมพ์ข่าวหน้าหนึ่งทุกฉบับ มีผู้ป่วยหญิงชายค่ะ คุณ เราไม่เอ่ยชื่อก็ได้เนาะ ผู้ป่วยหญิงท่านหนึ่งบุกเข้าไปในคอนแวนต์นะคะ กลางกรุงสีลม แล้วก็แทงเด็ก สี่คนนะคะ โชคดีเด็กไม่เสียชีวิต แต่ว่าภายหลังต่อมาเราก็ทราบว่าผู้ป่วยอะค่ะ เป็นผู้ป่วยจิตเภท มีหูแว่วเห็นภาพหลอน หวาดระแวง ไม่ได้รับการรักษามาตั้งแต่ช่วงชีวิตเขา คือเขาป่วยประมาณ ยี่สิบ ตอนอายุ ยี่สิบ แล้วก็ตอนไปทำเนี่ยประมาณ สามสิบ ซึ่งตอนนั้นนะคะ สิบ ปีที่ไม่ได้รับการรักษา ตอนนั้นสังคมตกใจว่า เอ๊ะ มันใกล้ตัวขนาดนี้เลยเหรอ เราจะมีอันตรายเกิดขึ้นได้ ถ้าเราไม่ดูแลกันนะคะ ตอนนั้นเนี่ย เอ่อ หนึ่งปีกว่าๆผ่านมา เกิดเหตุการณ์อันนึงที่สำคัญคือ โรงพยาบาลศรีธัญญาเนี่ยแหละค่ะ รับผู้ป่วยไว้จากที่ญาติแจ้ง มีนายแพทย์ผู้ชายท่านหนึ่ง ป่วยนะคะ ก็ ภายหลังต่อมาก็ทราบว่าท่านเป็นไบโพล่านะคะ ไบโพล่าเนี่ยเป็นความยากค่ะ คือคนที่อยู่ทั่วไปเนี่ยอาจจะมีความแยกยากว่าระหว่างป่วยกับไม่ป่วยนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยได้มีการถูก ใช้โทรศัพท์ในโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ แล้วก็โทรออกไปให้กับ เพื่อนหญิงในช่วงนั้นแล้วก็บอกว่าถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวนะคะแล้วก็เป็นที่แบบว่า สังคมก็เริ่มทราบว่าอุ๊ย คนไข้เนี่ยแม้กระทั่งเป็นหมอนี่ก็ยังป่วยได้แล้วก็ที่สำคัญคือบุคลากรที่ดูแลมีความเสี่ยงนะนะคะ มันเป็นสอดคล้องกับสิ่งที่ตอนนั้นนะคะสถาบันกัลยาราชนครินทร์หรือว่าจริงๆตอนนั้นคือโรงพยาบาลนิติจิตเวชซึ่งมีผอ.ท่านหนึ่งหน้าตาดีมากนะคะ ท่านรองศิริศักดิ์ที่นั่งอยู่เนี่ยนะคะ ท่านก็ได้ผลักดันเรื่องกฎหมายสุขภาพจิตฉบับแรกเข้าไปนะคะ ก็ทำให้ คนไทยอะค่ะเริ่มตระหนักว่าจริงๆเราต้องมีกฎหมายในการช่วยดูแลเพื่ออะไรคะเพื่อจะปกป้องคุ้มครองสิทธิ์ของผู้ป่วยที่เขาไม่รู้ตัวว่าป่วยแล้วควรจะต้องได้รับการดูแลอย่างมีมาตรฐานประเด็นที่สองคือปกป้องสังคมจากความอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะและสุดท้ายก็คือปกป้องบุคลากรที่ก็คือทุกท่านเนี่ยค่ะที่ช่วยกันขับเคลื่อนงานสุขภาพจิตให้มีความมั่นใจว่าเราจะดูแลผู้ป่วยได้โดยที่ไม่ถูกฟ้องร้องนะคะ ฉบับแรกนั้นเนี่ยเราก็จะมีไฮไลท์สำคัญคือพูดเรื่องกฎหมายไม่พูดเรื่องมาตราก็คงไม่ได้นะคะขอเล่าเรื่องมาตราสักมาตราหนึ่งที่มันเป็นไฮไลท์นะคะคือมาตรายี่สิบสองค่ะคือถ้าใครไม่เคยได้ยินตื่นขึ้นมาค่ะเพื่อจะมาได้ยินแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ไปทานข้าวกันนะคะมาตรายี่สิบสองเนี่ยกล่าวไว้ว่า ผู้ใดที่มีความผิดปกติทางจิตซึ่งมีพฤติการสองอย่างนี้นะคะอาจจะเป็นหรือนะคะไม่จำเป็นต้องและคือหนึ่งมีภาวะอันตรายภาวะอันตรายได้แก่อะไรคะก็คือภาวะอันตรายต่อตัวเองผู้อื่นหรือว่าทรัพย์สินก็ยังได้นะคะหรืออาจจะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่ามีความจำเป็นต้องบำบัดรักษาซึ่งความจำเป็นต้องบำบัดรักษาเนี่ยในกฎหมายเขียนไว้เลยว่าก็คือการที่เขาไม่รู้ตัวว่ามีการป่วยซึ่งคนเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรับการรักษาแล้วก็เข้ามาสู่ระบบการดูแลรักษานะคะ ซึ่งเราก็ผลักดันงานทางด้านสุขภาพจิตในเรื่องที่เกี่ยวข้องเนี่ยไป ในพรบฉบับที่หนึ่งแต่เราก็พบว่าเหมือนที่ทุกๆท่านเข้าใจเลยค่ะ เรามัวแต่ซ่อมไม่ได้ป่วยแล้วค่อยนำสู่การดูแลไม่ได้ดังนั้นพระราชบัญญัติฉบับที่สองจึงเกิดขึ้นเพื่อจะครอบคลุมมิติที่สำคัญให้ครบห้ามิติคือมิติแรกคือส่งเสริมสุขภาพจิตก่อนที่จะป่วย มิติที่สองคือ มีความจำเป็นที่จะต้องป้องกันปัจจัยที่คุกคามสุขภาพจิตซึ่งปัจจัยที่คุกคามสุขภาพจิตได้แก่อะไรคะ ก็ได้แก่สิ่งที่เราเรียกว่าเกมออนไลน์สื่อต่างๆที่อาจจะกระทบนะคะ แล้วก็มิติที่สามก็คือเรื่องบำบัดรักษาซึ่งเราดูแลอยู่แล้ว และมิติที่สี่คือเรื่องฟื้นฟูสมรรถภาพ และมิติสุดท้ายก็คือคุ้มครองผู้บริโภค หรือคุ้มครองในที่นี้ก็ยังคงเหมือนเดิม คือคุ้มครองผู้ป่วย คุ้มครองสังคม แล้วก็คุ้มครองบุคลากรเจ้าหน้าที่ รวมทั้งเพิ่มเติมมาในส่วนของคุ้มครองผู้ดูแลด้วย ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะให้ผู้ป่วยสามารถอยู่ในชุมชนได้นะคะ ในที่สุดนะคะ แม้ว่าเราจะผลักดันพระราชบัญญัติฉบับสองฉบับนี้มา เรามีสิ่งที่เราเรียกว่าแผนสุขภาพจิตของชาติ ซึ่งเป็นแผน ยี่สิบ ปี แล้วก็สามารถแบ่งได้เป็น สี่ เฟสนะคะ เราเข้าสู่ระยะที่สองของแผนนี้นะคะ เราพยายามจะผลักดันแผนเชิง ประเด็นนะคะ สามเรื่องด้วยกัน คือเรื่องของเด็กและเยาวชน เรื่องของ violence นะคะ ก็คือความรุนแรงที่เกิดจากสุขภาพจิต เรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหาการฆ่าตัวตายนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เราก็ยังคงมีปัญหาในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสื่อ นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อที่ผลิตซ้ำความรุนแรงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงในเรื่องของตัวเองแล้วก็ผู้อื่นนะคะ ก็ นอกเหนือจากนั้นนะคะ เรายังมีสิ่งที่เราเรียกว่า ปัจจัยที่คุณหมอลุกนะคะ ได้เล่าไว้ก็คือเงินนะคะ มันมีความสำคัญ คือเรื่องของงบประมาณในการผลักดันหรือแหล่งทุนในการที่จะมาดูแลในส่วนของการ ควบคุมกำกับเนี่ยมันน้อยมากนะคะ แล้วเราก็เลยมีพระราชบัญญัติฉบับที่สามเกิดขึ้น ซึ่งฉบับที่สามเนี่ยค่ะ เราก็เลยมีความตั้งใจอยากจะได้กองทุนสุขภาพจิตแห่งชาติ แต่มันเป็นที่น่าเสียดายมากค่ะ เราทราบล่าสุดผลของการประชุม กองทุนสุขภาพจิตแห่งชาติไม่สามารถผ่านเข้าไปเป็นกองทุนหมุนเวียนได้ เราไม่สามารถตั้งได้แต่อย่างไรก็ตามเราไม่ได้ท้อนะคะ เราก็จะพยายามซ่อนคำว่าแหล่งเงินทุนเข้าไปอยู่ในกฎหมายฉบับนี้ รวมทั้งพยายามจะขับเคลื่อนสิ่งที่เราเรียกว่าสื่อต่างๆ หรือว่าปัจจัยที่คุกคามสุขภาพจิต ก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าทุกท่านหลังจากฟังไปแล้วอะค่ะ ว่าเราอะใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะได้กลไกนี้คือกลไกทางด้านกฎหมายสุขภาพจิตเพื่อมาช่วยเราทำงาน เราจะใช้มันอย่างเป็นประโยชน์เต็มที่เพื่อประเทศชาติ แล้วก็ประชาชนของเรา โดยที่ขอให้ทุกท่านนะคะ มาช่วยกันลุ้นนิดนึงค่ะว่าพระราชบัญญัติฉบับที่สามนะคะ ซึ่งเราจริงๆถ้านับจากร่างมาถึงตอนนี้ใช้เวลาไปเกือบหนึ่งปีแล้วนะคะ เราดูกันสิว่าฉบับที่สามจะใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วก็ในระหว่างนี้ขอให้ท่านทุกท่านนะคะ ช่วยใช้กลไกสุขภาพจิต ในเรื่องของกฎหมาย ให้เต็มที่นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ